สวัสดีครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรด rank นะครับของ WhaleNFT เราจะอัปเกรด rank แบบที่เราไม่ต้องไปเติมค่าแก๊สเข้าไปเพิ่มนะครับเราจะใช้เงินจากระบบนี้นะครับที่เราได้มาตอนนี้บัญชีนี้นะครับอยู่ rank 1มีสมาชิกมาต่อ 2 คนนะครับในเลเวลที่1นะครับก็จะได้เงินมาเนี่ยนะครับรอบละ 1.13 ดอลลาร์นะครับอย่างนี้นะ2รอบนะครับ ทีนี้ผมจะเอารายได้นี่แหละครับรายได้ที่เราได้มานี่แหละนะครับไปทำการ swap นะครับเป็น BNB ก่อนนะครับกดเข้ามาที่ USDT นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า trade นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวล่างนะครับ ให้เป็น BNB นะครับผมก็เอาทั้งหมดเลยสูงสุด กด trade ครับ ยืนยัน กดไม่ใช่ตอนนี้ครับ ก็เรียบร้อยเลยครับ แบ็กกลับนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ค้นพบครับแล้วก็ไปที่ whalenft.io เนาะเข้าไปในบัญชีของเรานะครับ กด connect wallet bitget ระบบจะ alert เลยครับ alert ให้เรากด up rank นะครับเราก็กด up rank ได้เลยครับ เสียค่าแก๊สอยู่ที่ 0.03 นะครับกดยืนยัน โอเคครับก็ถือว่าเรียบร้อยครับสำหรับการอัพ rank นะครับเพื่อนๆก็พยายามเข้ามาดูในบัญชีของเราเรื่อยๆนะครับ next rank ของเราก็คือต่อไปก็เป็น rank 3ถูกไหมครับปัจจุบันเราอยู่ rank 2ยอดที่ต้องใช้ในการอัพ rank ก็คือ15 USDT นะครับซึ่งเดี๋ยวระบบจะเก็บไว้ให้นะครับจะตัดเก็บไว้ให้นะครับพอมาถึง15ปุ๊บเนี่ยนะครับระบบจะเด้งให้เราอัพ rank 3อัตโนมัตินะครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการอัพ rank นะครับอย่างนั้นก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไปด้วยกันนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ